ห้า เรื่องแปลกเกี่ยวกับ Area 51 ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน Area 51 เป็นหนึ่งในฐานทัพที่มีคนรู้จักมากที่สุดในโลก ในฐานะที่มีความเกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนและ ยู เอฟ โอ ซึ่งมีข่าวลือและทฤษฎีเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ออกมาหลายสิบปีแล้ว ด้วยเหตุนี้ การแยกแยะข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ Area 51 จึงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย และที่ผ่านมาทางรัฐบาลอเมริกาก็ไม่เคยยอมรับถึงการมีอยู่จริงของฐานทัพ Area 51 มาโดยตลอด เพิ่งจะมายอมรับกันว่ามีอยู่จริงเมื่อไม่นานมานี้เอง และนั่นก็ยิ่งทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความลึกลับมากขึ้นไปอีก มีคนจำนวนมากเชื่อว่ารัฐบาลใช้ที่นี่สำหรับการซ่อนหลักฐานเกี่ยวกับการมาเยือนของเอเลี่ยน แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครแน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่แห่งนี้กันแน่ และห้าเรื่องแปลกเกี่ยวกับ Area 51 ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลย หนึ่ง ชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของ Area 51 เราทุกคนต่างก็รู้จักชื่อ Area 51 กันเป็นอย่างดี แต่มีใครเคยได้ยินชื่อ Groom Lakes หรือว่า Homey Airport กันบ้างหรือไม่ เพราะในความเป็นจริงมันคือชื่อของฐานทัพแห่งนี้ โดยตั้งชื่อตามทะเลเกลือที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง สอง ต้นตอของชื่อ Area 51 ชื่อ Area 51 มาได้ยังไงกันนี่ ยังไม่ได้เป็นที่แน่ชัด บางก็ว่ามาจากโลโก้ของคณะกรรมการพลังงานปรมาณู เอ อี ซี ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง แต่อย่างไรก็ตาม ซี ไอ เอ ระบุว่าชื่อ Area 51 มาจากตำแหน่งในแผนที่ ซึ่งเคยเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Paradise Lands ซึ่งบางที่การตั้งชื่อ Area 51 อาจจะมีไว้เพื่อให้มีเสน่ห์ดึงดูดให้คนมาทำงานก็เป็นได้ สาม ชื่อ Area 51 เริ่มเป็นที่รู้จักกันในตอนไหน Area 51 มีชื่อเสียงโด่งดังข้ามคืนในเดือนกรกฎาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อหนังสือพิมพ์ชื่อ Roswell Daily Record ได้ตีพิมพ์รายการการพบเห็นจานบินในบริเวณฟาร์มปศุสัตว์ Roswell ส่วนทางกองทัพก็ได้ออกมาอธิบายว่า นั่นมันเป็นเพียงแค่บอลลูนเท่านั้น แต่ก็ยังมีทฤษฎีออกมาว่ากองทัพนั่นแหละที่ยึด ยู เอฟ โอ เอาไว้ แล้วเอาไปเก็บไว้ที่ Area 51 เพื่อทำการตรวจสอบ สี่ เริ่มดังในหลายสิบปีให้หลังแม้ว่าจะเคยถูกพาดหัวข่าวก็กลายเป็นข่าวดังข้ามคืน แต่ในพื้นที่แห่งนี้ก็ยังคงไม่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง จนกระทั่ง สี่สิบ ปีต่อมามาถึงในช่วงยุค แปดสิบ ก็มีชายคนหนึ่งอ้างว่า รัฐบาลได้ทำการเก็บกู้ ยู เอฟ โอ มาเอาไว้ตรวจสอบใน Area 51 ห้า Area 51 เป็นเขตห้ามเข้า Area 51 ตั้งอยู่ห่างจากลาสเวกัสไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ ไม่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้าออก แถมยังมีการคุ้มครองกันอย่างหนาแน่น ซึ่งบางทีพวกเขาอาจจะซ่อนอะไรเอาไว้จริงๆนั่นแหละ นอกจากนี้ยังเป็นเขตห้ามบินอีกด้วย ยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าหากชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ